ข่าวดีสำหรับชาว GL Girl Love เตรียมตัวให้พร้อมกับซีรีส์ใหม่สุดปัง ผลงานชิ้นใหม่ของน้องๆจากค่าย Bobcat Talent ของคุณชายอดัม หม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคล เรียกน้ำย่อยด้วยการจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวนักแสดงน้องใหม่จากเรื่อง Two Nights Universe ซีรีส์สั้น GL ของคู่รักหญิงหญิง หก คู่ หก เรื่อง กับเรื่องราวสองคืนที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทุกคนดำเนินไปข้างหน้า ผ่านการใช้คุณค่าที่แท้จริงของผู้หญิงเป็นหัวใจในการดำเนินเรื่อง โดยนำเสนอผ่านการประคองความสัมพันธ์ของตัวละครทั้ง หก คู่ ในรูปแบบซีรีส์แนวตั้ง ความยาว ห้า นาที พร้อมแนะนำคาแรคเตอร์นักแสดงทั้ง หก คู่ ที่มาเขย่าวงการ GL อีกครั้งเร็วๆนี้
ทำไมถึงทำเรื่องนี้เหรอครับเพราะว่าอาจจะเป็นด้วยว่ามีความอยากทำอ่าอันนี้อันที่หนึ่งเลยคือว่าเราเราเราทำซีรีส์มาหลายอย่างแล้ว แล้วก็อยากจะทดลองสิ่งใหม่ๆนะฮะอย่างหนึ่งคือที่อยากอยากลองทำคือด้าน บี แอล จี แอล ซึ่งยังไม่เคยลองมาก่อน แล้วก็มีน้องๆในบ้านอยู่เยอะมากที่เป็นสาวๆ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะได้ทดลองงานใหม่ๆกับเขาสองคือว่าอยากจะลองทำงานที่เป็นเขาเรียกไมโครดราม่าหรือว่าซีรีส์สั้นซีรีส์แนวตั้งบ้าง เพราะว่ายังไม่เคยทำงานตรงนี้ ถ้าใครอยู่กับผมมานานพอจะรู้ว่า ยี่สิบ ปีก่อนผมทำอินเทอร์เน็ตทีวีเจ้าเจ้าแรกในประเทศไทยเจ้าแรกๆแล้วกันในประเทศไทยแล้วเราก็อยากจะกลับมา ทดลองด้านมีเดียอีกครั้งนะครับ หลังจากไปทำภาพยนตร์ทำทำซีรีส์มานาน แล้วก็อยากจะเอาทั้งศาสตร์ที่เราไปท่องยุทธจักรมาจำนวนมากมามามารวมกัน แล้วก็แต่ท้ายที่สุดสิ่งสำคัญก็ยังเป็นเรื่องราวว่ายังอยากจะเล่าเรื่องราวของผู้คนหรือมนุษย์ที่ที่ยังสะท้อนภาพของสังคมไทยอยู่ครับ
คอนเซ็ปต์นี้สองวันกลางวันกลางคืนป่ะครับพี่อดัม
อ่าสองคืน
สองคืน
สองคืน
มันคือยังไงครับพี่อดัม
คือคือเราอยากให้เรื่องมันสั้นอยู่ในระยะสองคืน เพราะผมเชื่อว่าเอ่อเรื่องราวในปัจจุบันมันเดินเร็วนะฮะโลกมันตัดสินใจเร็วสิ่งต่างๆเนี่ยมันมีผลของมันอะเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วเราเราเลยสร้างโจทย์ให้ตัวเอง ไม่อยากให้โจทย์มันแบบมันกว้างหรือมันยาวหรือมันมีเวลาที่แบบเป็นเป็นอาทิตย์เป็นปีอะครับเราเล่าเรื่องแค่แบบห้านาทีต่อตอนสิบตอนเนี่ยถ้าเล่าเรื่องผ่านไปเป็นปี ผมรู้สึกว่ามันก็มันมันมันยาวเกินไป ผมอยากให้มันอยู่ในระยะที่ คนรู้สึกว่ามันมันกระตุ้นต่อมของของความอยากหรือการตัดสินใจบางอย่างมีระยะเวลาที่จำกัดจำเขี่ยพอสมควรได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นการกระตุ้นให้ตัวละครทำอะไรบางอย่างได้ดีขึ้นครับนี้เป็นช่วงต้นของการสร้างจักรวาลนี้นะฮะตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจริง ๆ แล้วต่อเนื่องต่อไปอ่ะมันจะมีความเชื่อมโยงกันมากขึ้น แต่ว่าตอนนี้เราต้องการสร้างให้น้องๆทั้ง สิบสอง คนเป็นที่รู้จัก ก่อน เราก็จะมีเรื่องของเรื่องหรือเส้นทางเดินของตนเองก่อน ลองคิดถึงจักรวาลมาเวลครับ ทุกคนมีหนังของตัวเองก่อนเป็นไอรอนแมนเป็นเป็นตัวกัปตันอเมริกาเป็นอะไรแต่ทั้งท้ายสุดมันจะมีอเวนเจอร์ของมันอยู่ไม่ได้คัดครับเรื่อง จักรวาลเริ่มต้นจากน้องๆไม่ใช่น้องๆจากจักรวาลเริ่มต้นจากการที่มีน้องๆไม่ใช่ว่าน้องๆมาหลังจักรวาลเกิดครับเราเราทำงานกับน้องๆแล้วเรารู้จักน้องๆมากพอที่จะรู้สึกว่าน้องทุกๆคนมีศักยภาพคุณภาพมีความสามารถมีความพร้อมอย่างไรนะถึงแม้น้องอาจจะไม่ดูตัวเองหนูยังไม่พร้อมเลยซ้ำผมผมเชื่อนะความเชื่อเป็นสิ่งสำคัญนะผมเชื่อในในศักยภาพของคนแล้วเราทำงานกับนักแสดงมาจะเห็นว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาทำงานกับนักแสดงใหม่จำนวนมากพี่ๆนักข่าวทุกๆท่านก็เห็นตั้งแต่แบบตั้งแต่ยุคดั้งเดิมมาเลย แล้วทุกๆ ครั้งผมเชื่อว่าน้องๆทุกๆคนน่ะต้องการแรงสนับสนุนที่ถูกต้องผมก็เชื่อว่าผมอยากเป็นแรงนั้นครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจนนี่นะคะ รับบทเป็นเรนค่ะ มาจากเรื่อง Two Nights to the Election ค่ะ
สวัสดีค่ะ ไข่มุกนะคะเอ่อรับบทเป็นแกมมาค่ะ เรื่องเดียวกับเอ่อเจนนี่ค่ะ
คือเราสองคนคือคู่กันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซีรีส์เรื่องอะไรนะคะ
Two Nights to the Election ค่ะ
มีความว้าวยังไงบ้างเรื่องนี้
คือเรื่องเนี้ยมันจะสื่อถึงแบบว่าพวกหนูสองคนอ่ะเป็นสาวพาณิชย์ปวช ปวส คือเรามาเจอกันเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันแต่คือทางบ้านเราเนี่ยมีปัญหาครอบครัวค่ะ เราก็เลยถูกไล่ออกจากบ้าน พอทีเนี้ยเราเราถูกไล่ออกจากบ้านเราไม่มีที่อยู่ เราไม่มีเงินเราก็เลยต้องหาเงินเนี่ยเพื่อที่จะมาจ่ายค่าบ้านค่าเช่าด้วยตัวของเราเอง
สวัสดีค่ะ ชื่อไอค่ะ รับบทเป็นไอซ์ค่ะ จากเรื่อง Two Nights Two Drunk ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแอมโกะนะคะ รับบทเป็นเมย์ค่ะ มาจาก Two Nights Two Drunk ค่ะ
บอกความว้าวของซีรีส์เราหน่อยได้คนเป็นติดตามสั้น
อ่า ก็ของพวกเราเนี่ยก็คือจะเป็นซีรีส์ที่แบบว่าเกี่ยวกับการที่แบบเราอ่ะทั้งคู่อ่ะเจอกันที่ผับใช่ไหมคะ แล้วเราก็อ่ามีความแบบว่าหนีปัญหาเหมือนกัน เพราะว่าต่างคนก็มีเหตุที่แบบว่าทำให้แบบหนีปัญหาหนีความจริงหนีโลกอะไรต่างๆ ก็เลยคิดว่าสังคมเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบหนีความจริงกันเยอะ หนูรู้สึกว่าทุกคนถ้าดูซีรีส์นี้แล้วเนี่ยจะได้อะไรจากตรงนี้แน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราแสดงเรื่อง Two Nights with My Boss ค่ะ จัสมินรับบทโอเดตค่ะ
ฟอยรับบทจอยค่ะ
ก็ในเรื่องนี้จัสมินจะเป็นบอสสาว ก็คือในตัวของตัวของโอเดตเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีกำแพง สร้างกำแพงให้ตัวเอง พยายามแบบว่าทำให้ตัวเองอะไม่ดูอ่อนแอต่อต่อสายตาคนอื่นคือป้องกันตัวเองจากสังคมภายนอกอะค่ะ จนบางทีทำให้เขาเหมือนแบบสร้างกำแพงสูงเกินจน เขาเหมือนจะลืมความแบบความเป็นตัวเองหรือว่าลืมความสบายใจของตัวเองไป
เราเหมือนตัวละครจอยอะค่ะ ก็เหมือนเป็นตัวละครหนึ่งที่ทำให้โอเดตอะค่ะก้าวออกมาจากพื้นที่ข้างในกำแพงของตัวเองดีกว่า เหมือนเราเป็นคนคอยช่วยทำลายกำแพงของเขา เวลาที่เขาเหนื่อยเขากลับมาจากที่ทำงานเขากลับมาเจอเราเขาก็จะเป็นตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเราหาที่ที่เราแบบ เราอยู่กับคือมันเหมือนว่าเราได้เป็นตัวเอง เวลาที่เราอยู่กับคนที่เราสบายใจใช่แต่เราเลือกที่จะสร้างกำแพงกับคนภายนอก เพราะว่ากลัวว่าเราอ่ะจะ จะเป็นอันตรายหรือว่าจะมีใครมาทำร้ายเราประมาณนี้ค่ะ
ก็ถือว่าท้าทายไปอีกแบบ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจาก Two Nights with the Devil นะคะสายลุงรับบทเป็นแพตตี้ค่ะ
รับบทเป็นแอนจี้
หนูก็จะเป็นนักศึกษาสาวนะคะ จะเป็นเรื่องของเราจะเป็นยมทูตแล้วก็นักศึกษาสาวที่ มีความ เบื่อชีวิต ก็เลยใช้เวลาไม่มีคุณค่าค่ะเรื่องของเราก็จะพูดถึงเรื่องคุณค่าของเวลา
แล้วยมทูตมายังไงคะยมทูต
ก็จริงๆคือหนูมารับตัวเขามารับตัวเขาเพราะว่าใกล้ถึงวันที่ เขาต้องไปแล้ว แต่ว่ามันเกิดความรักที่แหกกฎฟ้านิดหน่อย ก็เลยอยากรู้สึกว่าไม่อยากให้เขาจากไปด้วยความรู้สึกอยากให้เขาจากไปด้วยความรู้สึกที่แบบเขาเองก็มีคุณค่าในตัวเอง
ตอนจบเป็นยังไงนะตอนจบ
โอ้ย
อยากร้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะว่าเรามาจาก Two Nights with Blue Sunshine นะคะ น้ำฝนค่ะรับบทเป็นบลูค่ะ
นี่นานะคะรับบทเป็นแพน
มาจากเรื่องอะไรคะยังไง
Two Nights with Blue
ค่ะเนื้อเรื่องเป็นยังไงให้เราได้ได้ติดตามยังไงบ้าง
ก็ หนูนะคะบลูเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะ ชีวิต ก็ไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรมากค่ะ อยู่ในครอบครัวในสังคมที่ ยอมรับค่ะ แต่ว่าตัวซันชัยเองนะคะก็เป็น เด็กที่ ค่อนข้างเจอปัญหาชีวิต เยอะพอสมควรค่ะ ก็เรื่องนี้นะคะก็อยากให้ มันเป็นเกี่ยวกับการที่ต่างคนไม่ว่า ไม่ว่าปัญหาชีวิตของจะน้อยจะเล็กหรือจะมีหรือไม่มีสุดท้ายทุกคนมีปัญหาของตัวเองค่ะแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือการที่ ต่างคนต่างที่จะ step up ออกมา แล้วก็เผชิญหน้ากับปัญหาของตัวเอง
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มานะคะเอ่อของเราจะเป็น Tonight to Replay นะคะ เมษานะคะ รับบทเป็น ไมค์ค่ะ ไมค์ เอ็ม วาย ไมค์แบบซันอย่างเงี้ยค่ะ
ของหนูแอนนี่นะคะ รับบทเป็นโรซานค่ะ
อันนี้เป็นคู่ที่โตที่สุดเลย
ใช่ค่ะ
ซีรีส์เรื่องอะไรคะ
Tonight to Replay ค่ะ
ยังไงบ้างเนื้อหา
มันตรงตามชื่อเรื่องมากเลยค่ะ เรื่องของการส่ายค่ะ เอ่อของคู่เราอะค่ะจะเป็นวันที่โตขึ้นหน่อย อาจจะใกล้ๆกับพวกพี่เลยก็คือการทำงาน การสู้ชีวิต การต้องอดทน แล้วก็การต้องเลือกบางอย่าง ในยุคที่ทุกอย่างมันค่อนข้างเร็ว แล้วก็วัตถุนิยมมันค่อนข้างที่จะสูง เราเห็นทุกคนมี ที่เราไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราเผลอเอามันมาเป็นการลดคุณค่า ของตัวเอง ตัวมายอะค่ะจะเป็นคนที่ทำงาน แล้วก็อิงในความซื่อสัตย์จริงใจกับตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าการเลือกในสิ่งที่จะเชื่อในตัวเอง แล้วก็สร้างเอง ก็ต่างจากโรซานค่ะ
ค่ะของโรซานนะคะก็จะเป็นตัวแทนหญิงสาวที่ติดหรูติดแกรมนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยจะต้องสุขสบายด้วยของหรูแบรนด์เนมหลงใหลกับวัตถุนิยมภายนอกจนกระทั่งไปกู้หนี้ยืมสินติดหนี้จนต้องหนีมาอยู่กับไมค์ค่ะ ส่วน เรื่องราวต่างๆ จะเป็นยังไงต่อไปไมค์จะเป็นโรซานได้หรือเปล่าหรือโรซานเลือกที่จะเป็นตัวเองต่อไปก็ติดตามชมกันนะคะ
ห่วงไหมคะ ปวดหัวไหม
นิดนึง <laughs> จำคือ จริงๆน้องๆก็น่ารักเขาตั้งใจอะนะแต่ว่า อ่า ด้วยความมันยังไม่ถ่ายมันก็เลยยังไม่รู้ว่ามันยากง่ายขนาดไหนแต่ว่าส่วนงานของเราที่มันยากสุดก็คือซีรีส์มันสั้นเราก็ต้องเขาเรียกอะไรอะทำการบ้านเรื่องบทเรื่องอะไรครับแล้วทำไงให้ คนดูสั้นๆแล้วซีรีส์มันยังมีคุณภาพยัง work อ่า ที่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 จริงเรายังไม่ได้วาง period การถ่ายทำเลยครับมันต้องดูที่บทก่อนครับแล้วเราจะค่อย period ไปวางถ่ายทำอีกที ได้อีกสัก ไม่กี่เดือนจริงๆ จริงๆมันมันทั้งยากและไม่ยากไปในเวลาเดียวกันนะแต่ว่าผมคิดว่า ผมพยายามจะศึกษาจากน้องๆเขาอะไรครับแล้วก็บวกกับความเป็นซีรีส์ อ่า คู่หญิงหญิงด้วยอะไรครับซึ่งผมไม่เคยทำอันนี้มาก่อนนะครับปกติทำคู่ชายแต่ว่าคู่หญิงแต่ว่าพยายามเรียนรู้จากเขาก่อนพยายามเรียนรู้บุคลิกเรียนรู้จุดเด่นของพวกเขานะครับแล้วก็มีน้องๆหลายคนอาจยังเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะนักแสดงใหม่อะไรครับผมยังต้องดูเขาไปอีกเยอะนะครับแล้วก็ อันไหน work เนี่ยผมจะมาปรับเข้าไปในบทอีกทีอะไร ซึ่งน้องๆ คิดว่าไม่ยากนะคิดว่าไม่ยากเนอะ
ผมผมว่าผมอยู่กับน้องๆในค่ายมาหกปีแล้วครับผมว่าผมอยู่ยาวกว่าค่าย Girl Love จำนวนมากเยอะมากเพราะว่า ไม่รู้อะไรครับว่าเบื้องหลังนี่การการอยู่กับสาวๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบปวดหัวมากนะฮะแต่ละวันแต่ละอย่างคือต้องทำงานที่เป็นพ่อเป็นแม่ด้วยก็ผมเชื่อว่าการ run ค่ายคือหลายๆคนเริ่มจากซีรีส์ก่อนแล้วมา run ค่ายทีหลังนะฮะผม run ค่ายมาเป็นเวลายาวนานแล้วแล้วค่อยมาทำซีรีส์ Girl Love ทีหลัง ผมเชื่อว่าเรื่องการทำซีรีส์ทุกเรื่องเหมือนกัน girl love boy love ชายหญิงนะฮะไม่ว่าจะเป็นแนวไหนสิ่งสำคัญคือเรื่องมันดีหรือไม่เราทำให้มันดีในทุกๆศาสตร์ใช้ไวยากรณ์ของภาพยนตร์หรือ Cinematic Grammar ได้ดีหรือไม่เราสามารถทำให้นักแสดงทำให้คนเชื่อได้จริงหรือเปล่าไม่ต่างกันนะฮะแต่ในส่วนของค่ายผมเชื่อว่าประสบการณ์หกปีกับความวุ่นวายของน้องๆและความที่น้องๆช่วยกันประคับประคองมีดีมีร้ายมีเลวมีขึ้นมีลงเนี่ยมันผ่านกันมาเยอะก่อนหน้านี้แล้วนะฮะดังนั้นผมเชื่อว่า เคี่ยวลากดินกันทุกๆท่านแล้วนะฮะทุกๆน้องทุกๆคนนะครับโปรกันหมดแล้วแล้วก็ดังนั้นการ run ค่ายหลายๆคนอย่างที่บอกค่าย Girl Love เกิดขึ้นหลังจากซีรีส์เกิดแต่ผมค่ายเกิดก่อนมานานดังนั้นมันก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งแตกต่างหมดเลยโดยสิ้นเชิงคนอื่นทำซีรีส์ยาวผมทำซีรีส์สั้น ผมทำ Girl Love หลังจากที่มีค่ายที่เป็นสาวๆทั้งนั้นเลยก็คนอื่นเขา ประกาศ cast แล้วค่อยทำไปหา ไอ พี มาเราแต่ง ไอ พี เองแทบจะเรียกว่าพลิก พลิกทุกอย่างที่เป็นตำราการทำ girl love ปกติ แต่ถามว่ามันก็ทำได้ไหม ถ้ามันดีอะครับ ผมเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำต้องทำให้ดีที่สุด ความคาดหวังไม่ได้คาดหวังสิ่งอื่น คาดหวังตัวเอง คาดหวังว่าพวกเราจะทำงานให้ดีเสมอ ทุกๆงานที่ผ่านมาทุกๆท่านที่ที่เคยสัมภาษณ์ในงานจะรู้ว่าเราจะ deliver งาน หรือส่งมอบงานที่ดีที่สุดให้กับผู้ชมในทุกๆ ครั้งครับ
ค่ะ ก็ฝากติดตาม Two Nights Universe ด้วยนะคะ ช่องทางที่ติดตามได้ก็จะเป็น ไอ จี TikTok Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะ ฝากพวกเราทั้ง สิบสอง คนด้วยนะคะ หกคู่ ขอบคุณค่ะ